เมื่อสักครู่นี้บรรยากาศที่คุณยานีรายงานได้เห็นภาพของนายชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์ที่ไปรอเจอนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะถามคำถามถึงคำพาดพิงที่ไปเกี่ยวข้องกับบริษัทรถทัวร์แล้วก็เอี่ยวไปถึงบริษัทของนายตู้ห่าวนะคะนายชูวิทย์เปิดเผยข้อมูลการทำคดีเกี่ยวกับผับจินหลิงแล้วก็คดีของนายตู้ห่าวมาโดยตลอดในมุมของนายชูวิทย์เชื่อว่าการสอบสวนความผิดที่ทำโดยตำรวจด้วยกันอาจจะไม่เป็นประโยชน์วันนี้ค่ะจเรตำรวจแห่งชาติได้เรียกผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมาให้ข้อมูลถึงการทำคดีนี้ค่ะ นายชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์เข้าพบกันคณะกรรมการสอบสวนคดีสถานบันเทิงจินหลิงชุดที่มีพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติเป็นประธานสอบสวนค่ะโดยนายชูวิทย์เปรียบการสอบข้อเท็จจริงที่ตั้งตำรวจสอบตำรวจด้วยกันว่าคงจะไม่มีประโยชน์ ในมุมมองของนายชูวิทย์นะคะนายชูวิทย์มองว่าเป็นการแสดงละคร และยืนยันว่ามีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการตัดต่อทำลายพยานหลักฐานกล้องวงจรปิด บอกว่าเป็นการทำงานสืบสวนสอบสวนคดีที่ล่าช้าโดยไม่มีนายตำรวจคนใดมาคอยให้ข้อมูลค่ะ
แล้วไม่มีประโยชน์มาให้ผมแสดงลิเกไปด้วย ผมยืนยันว่าถ้าจะสอบผมจริง ต้องเอาจริง ถ้าเอาไม่จริงเนี่ย ผมจะเดินออก และวันนี้ ผมจะไปถามนายกด้วยปากตัวเอง ตอนเย็น ที่ศูนย์ประชุม แห่งชาติสิริกิติ์